จ้ะเมนูเก่าเมนูเดิม <laughs> เพิ่มเติมก็คือ ไก่หั่นเป็นชิ้นไม่ใช่ไก่สับว่างั้น ถ้าเบื่อก็อาหารเราซื้อ แต่ถ้าทำเองก็ได้เมนูแบบนี้ละจ้ะ <laughs> ปุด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  <laughs> ลืมไม่ได้ก็เนี่ย ไข่ดาว อันนี้เละไปหน่อย แต่ก็โอเค มาจ้ะ นี่กะเพรานะ เอ้ย ผัดผงกะเพรานะ ไม่ใช่แกง น้ำท่วมทุ่งเลย อันนี้เป็น ข้าวมัน เมื่อวานว่าจะทำข้าวมันไก่พอดีลูกซื้ออาหารก็เลยอ่ะ หุงแต่ข้าวมันไว้เฉยๆ เนี่ย ประมาณนี้เลย เอ้าลืมไข่ดาวแป๊บหนึ่ง สงสารไข่ฟองนี้มันแตก สงสารก็เลยกินสองฟองเลย เป็นไงจ๊ะ อ่ะทานข้าวกัน นี่จ้ะ อาหารมื้อนี้ของเรา โอ้ หมุนติ้วติ้วติ้วเวียนหัวไหมอะ ผัดกะเพราข้าวมันไก่ มาจ้ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อร่อยเหมือนเดิมอะค่ะ